กราบสวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง PN Garden Amulet นะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในช่วงของสะสมเด่นกามนะครับ วันนี้ก็จะเอา ปั้มเล็กพ่อท่านคล้ายนะครับวัดธาตุน้อยนะครับ ปี 2505 นะครับ รายละเอียดการจัดสร้างนะครับ สร้างปี 2505 นะครับ เพื่อมอบเป็นที่ระลึกแก่ผู้ บริจาคทรัพย์ รวมสมทบทุนก่อสร้างพระเจดีย์วัดพระธาตุน้อยครับ มีสองพิมพ์คือพิมพ์นิยม จะเรียกกันว่าพิมพ์จมูกชมพู ลักษณะจมูกโด่งกลมสวยและ พิมพ์ธรรมดาสร้างด้วยกรรมวิธีปั้ม ก้นมีลักษณะปาดโค้งเป็นวงเดือน ที่สังกติมักจะปรากฏรอยขีมจับ ขนาดองค์พระกำลังดี เป็นพระยอดนิยมของท่านอีกรุ่น และเป็นอีกหนึ่งรูปเหมือนปั้มยอดนิยมของสายใต้ ที่ปัจจุบันพบเห็นองค์ที่สวยผิวเดิมได้น้อยมากๆ เนื่องจากถูกเก็บเข้ารังสะสมกันหมดและราคาก็ขยับสูงขึ้นทุกวัน นะครับ เราก็ลงเดี๋ยวเราจะมาชมกันเลยนะครับ ผมจะให้ชม ทีละองค์เลยครับ นี่นะครับที่สังกติจะมีรอยขีมจับนะครับ องค์นี้ก็ได้มาจากหนองไอ้นะครับหนองไอ้นี่ด้านล่างก็มีรอยขีมจับนะครับ สังกติด้านล่างเนี่ย มันจะไม่เคยชัดนะเพราะว่า ผมอยู่ในกรอบทองนะครับ จะดูยากสักนิดนึง ส่วนองค์นี้จะสภาพแบบนี้พบเจอยากมากนะครับ ด้านหลังก็คงมองไม่เห็นครับ นี่ครับดูรายละเอียด นี่นะครับรอยขีม คงเห็นนะครับที่สังกติ เดี๋ยวมาดูองค์ถัดไปเลยนะครับ นี่นะครับจมูกชมพูนะครับดูที่จมูกก็จะโด่งเลยนะครับ นี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับปั้มเล็กพิมพ์นิยมปี 2505 นะครับออกวัดพระธาตุน้อยนะครับ ก็เป็นปลาอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ เด่นกามชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยครับรุ่นนี้ ก็เก็บสะสมมาได้ที่องค์นะครับเป็นจมูกชมพูนะครับ เนี่ยดูองค์นี้นะครับองค์นี้น่าจะเห็นชัดว่าเขาไม่ได้เลี่ยมนะไม่ได้อยู่ในกรอบ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู นี่นะครับจะเห็นรอยครีมจับเหมือนกัน เข้าไปนะครับแป๊บ นี่นะครับ นี่ด้านล่างเหมือนกันครับจะมีรอยครีมจับอยู่นะครับ นี่นะครับคน ใต้ท่านนะครับจะเป็นรอยวงเดือนเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับปั้มเล็ก เริ่มมาดูอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์นิยมเหมือนกันครับจมูกชมพู องค์นี้จะเป็นสนิมเขี้ยวเสียนิดหนึ่งนะครับเสียดายครับ นี่นะครับด้านข้าง นี่ครับด้านล่างจะเป็นรอยสนิมเขี้ยวอยู่สักนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นไงถ่ายทาน โอเคนะครับก็วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับคือเอามาให้ชมกันเล่นๆนะครับ ก็เป็น ปลาอีกจุดหนึ่งนะครับ ของพ่อท่านคล้ายที่เด่นกาม ชอบเป็นชีวิตติดใจนะครับคนนี้ คาดว่าถ้าพบเจอที่ช่วยๆก็จะเจ้าเข้ามาเก็บไปอีกนะครับ เพราะว่ามันชอบครับจะเก็บสะสมใหม่ สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ากันมาแล้วนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกันให้ด้วยนะครับทางช่อง PN Garden จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับสวัสดีครับผม